ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นความธรรมดาที่แสนจะพิเศษมากกว่าใครใดๆทั้งนั้น
ทำน่ารัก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 
แล้วมึงก็ออกมาหน่อยป่ะ
เออ
เห็นขวด
เออ เอาคิ้วไม่เท่ากันเอาคิ้วออกข้างหนึ่ง
เห็นน้ำไหน ข้างนี้นะ
ข้างออกข้างหนึ่ง จับหัวป่ะจับอย่างนี้ทำหัวด้วย คิ้วไปเท่ากันนี่
เฮ้ยมันหลุดเหมือนกันไอ้นิวไอ้เหี้ย
มันไม่รู้
หลุดนี่เป็นขนเลย
เมื่อกี้มันขนมือ
ไอ้เหี้ยขนกู
เทใส่นะเทใส่นะ แล้วก็มองหน้าเครื่องมองเครื่อง มองยัดอาหารเออนั่นแหละนั่นแหละมอง
What?